เขาบอกฝากถามอาจารย์ครับเขาบอกว่ามุสลิมะฮฺอาจารย์นะเปลี่ยนนามสกุลหลังแต่งงานได้หรือไม่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องสมควรไหมครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรันครับ จากอยุธยาครับอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัดวัลลอฮุตะอาลาอาลัม สำหรับผมนะผมให้น้ำหนักว่าไม่สมควรเปลี่ยน
ครับ
นะครับส่วนใครที่เขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับหรือเขาเข้าใจว่าเปลี่ยนได้ก็ ลองทบทวนดูนะครับเนื่องจากว่าช่วงหลังเนี่ยเป็นประเด็นถกเถียงกันเยอะเลยนะครับ มีทั้งทัศนะนะครับที่บอกว่าได้มีทั้งทัศนะที่บอกว่าไม่ได้
ครับ
แต่ว่าประเด็นเนี้ยนะครับช่วงที่ผมอยู่ที่นู่นนะครับ เขาก็มีการพูดคุยก็ถามแบบผู้รู้ครูอาจารย์เขาก็แนะนำว่าอย่าเปลี่ยน
ครับ
นะครับอย่าเปลี่ยน ชื่อแท้ภรรยาของเรานะนามสกุลของเราสกุลของเรา นะครับให้ไปเป็นสกุลของคนอื่น นะครับเนื่องจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านห้ามที่เราจะเรียกคนคนหนึ่งนะครับโดยนิสบะห์กลับไปหาคนที่ไม่ใช่พ่ออุดอูฮุมลิอาบาอีฮิมเวลาจะเรียกต้องเรียกนะครับอิงกับพ่อตอนนี้ผู้หญิงเนี่ยเวลาเราจะอิงกับพ่อเนี่ยบ้าน
ครับ
เราธรรมเนียม
ไม่ได้เรียกพ่อไม่ได้มีนะซับอย่างนั้นเนี่ยมันเป็น
เขาไม่เรียกพ่อ ใช่แต่
อิสมุนไอละเนี่ย
เขามีสกุลเขามีสกุลสกุลนี่คือสกุลของพ่อ ฉะนั้นเวลาเราไปเรียกสกุลของเรานะครับจากที่เคยเป็นสกุลของพ่อกลายไปเป็นสกุลของคนอื่น
ครับ
สมมติว่า ภรรยาของอาจารย์รอมฎอนนามสกุลเดิม
บุญรอด
บุญรอดใช่ไหมครับชื่อ อะไรนะ
คนไหนคนเนี้ยนะ
คนเนี้ยคน
<laughs> รัชดา
แล้วเขาชื่ออะไรนะชื่อ
ฮามิดะฮามิดะ
ฮามิดาบุญรอดอ๋อฮามิดานี่ลูกยาซีนว่ายาซีนอะไรก็แล้วแต่บุญรอดแต่วันหนึ่งพอฮามิดาเปลี่ยนไปเป็น
ฮามิดะฮามิดะ อืม อืม
อะไรนะ
อืม
ใครเจริญ
อืม
ใครที่ไหนฮามิดาใครเจริญลูกใครว่า
อืมอืม
เขาไม่ได้นึกถึงพ่อเดิมละต้องไปนึกเป็นลูกคนอื่น
อืมอืม ครับ
ฉะนั้นโอกาสในการที่จะเรียกว่าคลาดเคลื่อนหรือว่าจำสับสนอะไรเนี่ยหรือสื่อสารกันสับสนเนี่ยมันมีความเป็นไปได้เยอะ
ครับ
นะครับ มีหลักการในลักษณะที่ชี้นำให้เข้าใจได้ว่าไม่เปลี่ยนดีกว่านะเยอะกว่า
อืมอืม
นะแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเข้าใจนะในสังคมเราที่ยังเข้าไม่ถึงเป็นมัสอะละห์ใหม่จริงๆแล้วมันไม่ใหม่หรอกแต่ว่าบ้านเราได้ถือปฏิบัติกันมาใครก็เปลี่ยนนะครับพอรู้ว่าได้เปลี่ยนนามสกุลนี่แสดงว่าได้แต่งงานแล้วไม่ได้ขึ้นคานเขาเป็นความภูมิใจของเขา
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมครับพอได้เปลี่ยนนามสกุล
หรือมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อะไรนะ เรื่องของกฎหมายตัวบทกฎหมายไหมการปฏิบัติหรือไม่เกี่ยว
อันนี้เขาไม่ได้บังคับนะไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับนะครับ
ไม่ได้บังคับนะ อืม
แต่ว่าบ้านเราคนสมัยก่อนเขาไม่เปลี่ยนนามสกุลไม่จดทะเบียนสมรสอะไรก็ไม่เป็นไร
อืม
นะครับแต่ว่า แต่ว่าเท่าที่ผมได้ดูจากคำฟัตวาและดูจากอะไรมาเนี่ย
ครับ
นะครับน้ำหนักแล้วนะการไม่เปลี่ยนน่าจะถูกต้องกว่า
ครับ
นะครับใช้นามสกุลเดิมนะครับใช้นามสกุลของพ่อเดิมเนี่ยอันนี้ดีกว่า
อืม อืม
นะครับแต่ว่ารายละเอียดปัจจุบันเนี่ยพี่น้องสามารถไปอ่านด้วยอ่านในบทความที่เขากำลังเถียงกันอยู่ตอนนี้
เอาเขาเถียงกันเหรอเนี่ย
ก็เถียงกันอยู่ครับ
อ๋อผมไม่รู้นี่เพราะก็ส่งจดหมายมาส่งคำถามมาเพราะว่ามีคน
เถียงกัน นะครับ
ส่งมาหลายคนวันนี้
แล้วเถียงปัจจุบันเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เขาเถียงกันอืม
เถียงแล้วกลายเป็นว่า
อืม
ถ้าใครตอบแบบเนี้ยจะกลายเป็นพวกนี้ใครตอบแบบนี้จะกลายเป็นพวกนี้มันเลยเถิดไปแล้ว
จริงๆ สังคมมันต้องเข้าใจเรื่องฟิกให้มันต้องนะเข้าใจนะเพราะเรียนกันมาเยอะแล้วนะจริงๆนะ
เขาต้องเข้าใจ นะครับ พอเราให้น้ำหนักแล้วเนี่ย
เออกลายเป็นว่าครูล้อไปอยู่ฝั่งนี้มันไม่ใช่นะ
มัน ไม่คือผมพยายามว่าที่ถูกต้องนะที่ดีกว่าเนี่ยผมแนะนำให้ทำที่ดีกว่า
อืม เออเออเออ ทำที่ดีกว่าเหรอ
ส่วนที่ใครที่เขาไม่เห็นด้วยเขามั่นใจในเหตุผลของเขาความเข้าใจของเขาเอาในหลักของเขาไป
ก็นั่นไป ของเขาไปเออ
นะครับแต่ว่าสำหรับผมเลือกนะว่า
อืม
ถ้าไม่มีเหตุผลความจำเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายเขาบังคับเนี่ย
ครับ อืม
ผมแนะนำว่าอย่าเปลี่ยน
ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายในบ้านเมืองที่เขาบังคับเนี่ยเพราะหลายคนคนที่บอกตรงคนไม่ใช่มุสลิมเองเขาก็ไม่ได้บางคนก็ไม่ได้เปลี่ยน
นะ ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรนะครับงั้นกับฝ่ายที่ไม่เปลี่ยนที่เลือกว่าเลือกทัศนะไม่เปลี่ยนเนี่ย
ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ คุณเล่าว่าเรื่องไม่เปลี่ยนดีกว่าให้น้ำหนักมากกว่าตรงนี้ถูกต้องกว่า
ผมให้น้ำหนักว่าถูกต้องกว่า ถูกต้องกว่าด้วยนะครับเนื่องจาก
อืม
หลักฐานที่ทำให้เราเข้าใจได้แบบนี้นะครับเยอะหลายหลายหลายบทเลยหลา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 ยเหตุผล
ทีนี้บางคนก็อาจจะพูดว่าอาดัตตะกอลิดแล้วมันก็ไม่เหมือนกัน เหมือนกันไหม
ไม่คือ
เพราะอาหรับมัน
ถ้ามันมีตัวบทหลักฐานที่ทำให้เข้าใจอยู่แล้วเนี่ยเราจะไปอ้างเหตุผลอ้างคำอธิบายอื่นไม่ได้
อืม ครับ
จะเอาอิจติฮาดฉันมีทัศนะแบบนี้
ครับ
ฉันเข้าใจแบบนี้ไม่ได้
อืม
ในหลักของฟิกเนี่ย ลามาซากอลอิจติฮาดฟีมาริดินนัสถ้ามีตัวบทหลักฐานที่ชัดเจนหรือซอฮิรที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
เอาทัศนะเอาความคิดเห็นแม้จะเป็นอิจติฮาดไปก้าวก่ายไม่ได้ เพียงแต่ว่า
ครับ อืม
มันมีมุมมองในระดับสำนักอุลามะระดับใหญ่ๆเนี่ยมันมีที่เขามองอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าพอเราพิจารณาเราไม่ได้เอาตัวสำนักแต่เราดูเหตุผลคำอธิบายออกมาฟังแล้ว
มุมมอง ครับ มีอืม
หลักฐานมันน่าจะอยู่ที่ฝ่ายนี้มากกว่าค่อนข้างชัดเจนมากกว่า
ครับ
นะครับก็
อืม
นะผมให้น้ำหนักกันนะว่าทัศนะที่ ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนหรือห้ามไม่ให้เปลี่ยนมีน้ำหนักกว่า
ทีนี้คนบางคนบอกอ้าวมาฟังครูล้ออย่างนี้เฮ้ยแล้วก็ ฉันเนี่ยคือบอกตรงความรู้ฉันก็ไม่เท่าไหร่ทีนี้ฉันมั่นใจในคำตอบแล้วก็การให้คำตอบของครูล้อฉันจะทำยังไงดีฉันเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่สมัยนู้นเนี่ยยังไม่แต่งงาน
ก็เปลี่ยนไปแล้วก็ไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไรนะ
นะครับก็เปลี่ยนไปแล้วก็เลยตามเลยไป
ต้องมาเปลี่ยนนี่มาไหมไม่จำเป็นขนาดนั้น
มันก็คือปัจจุบันนี้เขารู้แล้วว่าคือคนนี้อยู่แล้วถ้าไปเปลี่ยนก็จะก็กลับไปสู่
ก็ไปก็อีก
ครับ
ครับก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ครับ นะก็ได้คำตอบกันนะครับแล้วแต่เลยนะก็นี่คือคำตอบของชาอับดุลลอฮ์นะครับที่ ท่าน ให้กับน้ำหนักไปทางว่าไม่สมควรเปลี่ยนนะครับ
คือผมเคยตอบมาหลายปีแล้วเรื่องแบบนี้นะเพราะแต่ว่าเพียงแต่ว่าบ้านเรามันไม่ค่อยได้พูดถึงเพราะเวลามันมีใครพูดแล้วจุดประเด็นขึ้นมาแล้วพอได้รับการตอบรับได้รับความสนใจ
นะ มันฟื้นกลับมาบางที ครับ ก็เป็นเรื่อง
แล้วไปขยายผลเนี่ย มันกลายเป็นเรื่อง แบบใหญ่โต นะตอนนี้รู้แล้วว่าจะเถียงกันเยอะแล้วเริ่มเถียงกันเยอะแล้ว
ครับ
วันนี้ในช่องผมก็ตอนเย็นก็
นะ
โทรถามกันนะเอาก๊อปของคนนี้มาตอบคนนี้ผมก็
โอ้ คนนี้ก็ตอบ
เนี่ยอาจารย์อ่านสิอาจารย์อ่านสิ คืออ่านแล้วมันเกิดเป็นความรู้เกิดเป็นปัญญาแต่ว่า
ผมไม่รู้เนี่ย ทำอย่างนั้นก็โอเคอย่างนั้นโอเค
แต่ทำยังไงที่เราจะไม่มันขยายผลไปเป็นฟิตนะ
ใช่ใช่
นะครับ